จะมอบให้เธอไว้ครอง ดังบทเพลงที่ว่าไว้ จะเก็บมีคนรักนะครับสมัยก่อนอยู่บ้านนะครับแต่ต้องตัวกับผมต้องไปทำงานนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากนะครับ ฟังกันเลยครับท่าน มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบท่านนะครับขอเพลงนี้มานะครับคุณราณีนะครับ ที่เมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่วงเวลานี้ครับช่วงเวลานี้เก็บดวงใจ ไว้รอเธอ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบท้ายด้วยครับเย็นนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมใจปรารถนานะครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากนะครับ ฟังกันเลยครับท่าน มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบอย่างนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากนะครับ ฟังกันเลยครับท่าน มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องว่าเอาไว้ จะเก็บดวงใจ ไว้รอราณี ท่านนะครับขอเพลงนี้มานะครับคุณราณีนะครับ ที่เมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นที่ว่าไว้ จะเก็บดวงใจ ไว้รอเธอ เพลงสตริงสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนก็จะมี ออสคีรีบูนนะครับ แล้วก็ เพลงหลายจากกัน มีดวงใจหนึ่งดวงเย็นนะครับที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็นำบทเพลงเพราะๆมาฝากอีกหนึ่งเช่นเคยนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี อีกหนึ่งไทยด้วยครับเย็นนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมใจปรารถนานะครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงที่ให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงดวงใจ ไว้รอเธอ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบท้ายด้วยครับเย็นนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมใจปรารถนานะครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายเพลงสตริงสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนก็จะมี ออสคีรีบูลนะครับ แล้วก็ เพลงหลายท่านนะครับขอเพลงนี้มานะครับคุณราณีนะครับ ที่เมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงที่อย่างนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากนะครับ ฟังกันเลยครับท่าน มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบท่านนะครับขอเพลงนี้มานะครับคุณราณีนะครับ ที่เมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเพลงสตริงสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนก็จะมี ออสคีรีบูลนะครับ แล้วก็ เพลงหลายท้ายด้วยครับเย็นนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมใจปรารถนานะครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจากกัน มีดวงใจหนึ่งดวง มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่วงเวลานี้ครับช่วงเวลาดีมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงที่จะมอบให้เธอไว้ครอง ดังบทเพลงที่ว่าไว้ จะเก็บเยอรมันหรือเปล่าถ้ากับผมเอ่ย ชื่อประเทศผิดขอยกโทษและอภัยให้ผมด้วยนะครับ เพลงนี้ก็ฟังร่วม มีคนรักนะครับสมัยก่อนอยู่บ้านนะครับแต่ต้องตัวกับผมต้องไปทำงานเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ ให้อภัยผมด้วยนะครับเพราะว่า ชอบอยู่แต่คือเสียงอาจจะไม่หวานเหมือนคุณครูออสคีรีบูลนะครับ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครองให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงที่เย็นนะครับที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็นำบทเพลงเพราะๆมาฝากอีกหนึ่งเช่นเคยนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี อีกหนึ่งจะเก็บดวงใจ ไว้รอเธอ สวัสดีครับให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงจะมอบให้เธอไว้ครอง ดังบทเพลงที่ว่าไว้ จะแก้ เมื่อยามสองเราต้องจากกัน ดังบทเพลงที่ว่าเอาไว้ แล้วก็ผมก็ต้องขอ มาณนี้ที่ด้วยนะครับที่ มีคนรักนะครับสมัยก่อนอยู่บ้านนะครับแต่ต้องตัวผมต้องไปทำงานครับ มอบให้แด่คุณราณีนะครับเพลงนี้นะครับ ฝากใจไว้ที่เธอนะครับ จากครูเพลงมีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครองเพลงนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากนะครับ ฟังกันเลยครับท่าน มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบแล้วก็เพิ่งได้ เนื้อมาตอนประมาณเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับของเย็นวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆนะครับมาฟังกันครับเพราะหรือไม่เพราะเย็นนะครับที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็นำบทเพลงเพราะๆมาฝากอีกหนึ่งเช่นเคยนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี อีกหนึ่งมีคนรักนะครับสมัยก่อนอยู่บ้านนะครับแต่ต้องตัวผมต้องไปทำงานกรุงเทพ สมัยก่อนนะครับแล้วก็ได้นำบทเพลงนี้มาถ่ายทอดจากครูเพลง ออสคีรีบูลนะครับเพลงที่ว่าไว้ จะเก็บดวงใจ ไว้ รอเธอ เพลงที่หวานๆสมัยก่อนนะครับ เพลงนี้กับผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับสมัยก่อนเพราะว่าตัวผมเองทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะนะครับใช้ชีวิตนะครับเพลงนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากนะครับ ฟังกันเลยครับท่าน มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบจะมอบให้เธอไว้ครอง ดังบทเพลงที่ว่าไว้ จะเก็บแล้วก็ผมก็ต้องขอ มาณนี้ที่ด้วยนะครับที่ เพลงท่านนะครับขอเพลงนี้มานะครับคุณราณีนะครับ ที่เมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นครับ มอบให้แด่คุณราณีนะครับเพลงนี้นะครับ ฝากใจไว้ที่เธอนะครับ จากครูเพลงก็ ให้อภัยผมด้วยนะครับเพราะว่า ชอบอยู่แต่คือเสียงอาจจะไม่หวานเหมือนคุณครูออสคีรีบูลนะครับเย็นนะครับที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็นำบทเพลงเพราะๆมาฝากอีกหนึ่งเช่นเคยนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี อีกหนึ่งกับ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยด้วยนะครับและทั่วโลกนี้เป็นเยอรมันหรือเปล่าถ้ากับผมเอ่ย ชื่อประเทศผิดขอยกโทษและอภัยให้ผมด้วยนะครับ เพลงนี้ก็ฟังร่วมท่านนะครับขอเพลงนี้มานะครับคุณราณีนะครับ ที่เมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นจากกัน มีดวงใจหนึ่งดวงเพลงที่หวานๆสมัยก่อนนะครับเพลงนี้กับผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับสมัยก่อนเพราะว่าตัวผมเองทำงานอยู่